หน้าบ้าน หนึ่งวันก็หนาวอยู่แล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็ความเหม็นเกิดขึ้น อันนี้เป็น We turn almost all the the land and was never related to the operation. We were just บริษัทผลิตขยะ บริษัทไม่ได้ผลิตขยะนะครับ อันนี้เข้าใจผิด บริษัทจัดการบริหารขยะ โอเค แล้วก็สมมติเราบอกว่าจัดการบริหารขยะ ว่า สมมติเราดู อันแรก เป็นสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม แปลว่า ชุมชนไม่เดือดร้อน ใช่ไหมครับ ก็สมมติ ความเหม็นกับความกิน อันนี้ โดยหลัก อยู่ที่ อาหารเสร็จ ว่า organic waste เหมือนกันเราบอก เวลา organic waste แบบมีเทนเกิดขึ้นความเหม็นเกิดขึ้น แต่ ที่บริษัทเรา เราใช้เทคโนโลยี บอก เอ็ม โอ แอล Methane Oxidation Layering อันนี้ จัดการบริหาร วิธีการ ส่วนตัวเรา อันนี้เราไม่ได้สู้จากใคร เราเป็นสร้างเอง เราทำอะไร เอา ขยะมาทุกวัน ทุกรถมี อาร์ เอฟ ไอ ดี เรารู้ ว่าสมมติรถนี้มา รถนี้มีขยะแบบไหน เรารู้ ขยะแบบนี้ เรา จัดการที่ไหน เรารู้ แล้วก็ ขยะแบบนี้ เราก็จัดการยังไง ครับ เอ็ม โอ เอล ยังไง แล้วก็ เป็นลีด ไปไอ้แทรกเตอร์ไปลีดยังไงเราก็รู้ เพราะเราทำอันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เอมีเทนเกิดขึ้นมา มีเทนเป็นแท็ก เป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจน ความเหม็น ไม่มี หนึ่ง สอง เวลา อากาศ มีหนัก แล้วก็ลมแรง ก็โดยธรรมชาติ ความเหม็นเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่มาตรฐานประเทศไทยอ่ะ โอ ยู โอ ยู บะ Order Unit ตามมาตรฐานประเทศไทย ยี่สิบ โอ ยู แต่ สมมติเราดูต่างประเทศอ่ะ โอ ยู เป็นโดยธรรมชาติมนุษย์ เป็นทนได้เท่าไหร่ ศูนย์ถึงหก ศูนย์แปลว่าไม่มี หกแปลว่าเยอะที่สุด เรามีอุปกรณ์ e-nose อันนี้เรา สู้มาจากมหิดล University ว่า ตอนนี้ทั่วโลกดูอยู่ว่า แยกขยะยังไง เรา ไม่ได้ไปทางนั้น เรารู้อยู่แล้วว่า ขยะเป็นยังไงก็ผสมอยู่แล้ว ประเทศไทยมีกฎหมายไหมมี จะใช้ไหม ไม่ใช้ บังคับไหมไม่บังคับ กฎหมายบอกว่าห้ามทิ้งแบตเตอรี่ ที่ขยะ ทุกคน ทิ้งไหมคุณทิ้งไหมคุณทิ้งไหมทิ้ง เกิดอะไรขึ้นอีกกี่วัน แบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็ไฟไหม้เกิดขึ้น ตอนเราต้องจัดการอ่ะ คุณดูสิ สามปี ดูทั่วประเทศเลย กี่บ่อขยะไฟไหม้ครับ กี่วัน วันบางครั้งก็ดูวันเลย ที่บ่อขยะเราอ่ะเราจัดการในไม่ก่อนครึ่งชั่วโมงไม่ก่อนยี่สิบนาทีเราจัดการได้หมด เพราะอะไร เพราะ เราก็เป็นพัฒนาตัวเอง ว่าสมมุติเกิดคุณอย่างนี้เราต้องทำยังไง วิธีการจัดการยังไง เราก็เราก็ทำตาม แล้วก็ตอนนี้เราร่วมมือกับ ห้ามหาวิทยาลัย ที่ประเทศไทย คิงมงกุฎจุฬาลงกรณ์ ลาดกระบัง North A ปานครเหนือ แล้วก็เกษตรศาสตร์ แล้วก็ไมโด แล้วก็เราไม่ได้บอกว่าเรารู้ทุกอย่างแต่ เราทำเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทุกวันเรารู้ ว่าเฮ้ยอันนี้เราสมมติเราทำอย่างนี้นะ ดีควรดีควรก็วันนี้ พรุ่งนี้เราทำอย่างนี้ดีควรก็อย่างนี้ เราไม่ได้หยุด ไม่ใช่หยุดเฉยๆว่ารู้ทุกอย่างละไม่ใช่ อันนี้เราต้องเปลี่ยนตลอดไป แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแต่ยังไงก็ได้ สิ่งแวดล้อม ประชาชนอันนี้เป็นหลัก เราก็จัดการบริหารสามร้อยหกสิบทุกอย่าง เราไม่ได้ทิ้งอะไร อะไรไหม
ทีนี้ ขยะทั้งหมดที่เห็นกองใหญ่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันนี้ต้องใช้เวลากี่ปีครับถึงจะหมด
แต่
ขยะเห็นมันเพิ่มขึ้นทุกวันมันไม่ลดเลยเราต้องใช้ประมาณกี่ปี ถึงจะ
ไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ลองนะลองอยู่นะ ลองอยู่แต่แบบ
เพราะเพราะเพราะบ้านผมอยู่ตรงนั้น
สสสคุณก็ดูบ่อขยะเดียวใช่ไหมครับคุณก็ดูจากขับบนใช่ไหม แต่ข้างในอ่ะคุณไม่ได้ดู แต่ตอนนี้เราทำงานกับเอกิกมงกุฎอ่ะ เรามี process บอก อี อาร์ ไอ Electrical Resistance Imaging
เมื่อยนี่เมื่อยเหมือนกันเนี่ยเมื่อย
อันนี้เรารู้ว่าข้างล่างอ่ะมีอะไรบ้าง ที่ไหนขยะสุกแล้ว ที่ไหนไม่สุกมีน้ำ ที่ไหนเราต้องทำอะไรบ้างมาสุกเร็ว เวลาเราใช้ขยะ เราก็ทำตามนาฬิกา เวลาขุด เป็นย่องลังนาฬิกา แล้วก็เราทำให้บ่อขยะไม่เอียง balance แล้วก็หลังจากเรารับ เอ สิบ โรงงานเราก็ เอ สาม โรงงาน ขยะก็ลดลดแน่ๆยังไงก็ลดอยู่แล้ว
ไปก็ตาม
แล้วก็เราใช้ขยะเก่าแล้วก็ขยะใหม่ด้วย แล้วก็ลองอยู่แล้ว เราคุยกี่ปีละสามปีแล้ว กระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานไปกระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานบอกว่าไปมหาดไทยไปมหาดไทยมหาดไทยบอกว่าไปกระทรวงมหาไอ้พลังงานเราไม่รู้ว่าไปไหน เราไม่ใช่ราชการนะครับเราเอกชนเราเขียนกฎหมายไม่ได้ เราใช้ใช้ใช้ บังคับกฎหมายไม่ได้ แต่เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็บริสุทธิ์ แค่นั้น